มาไปถ่ายถ่ายนะ
มาเบิ่งบรรยากาศน้องเชียวหมัน มันมาอยู่น้องปูน้องปลาเออพี่น้องเอ้ยสบายสะดวกสบายอยู่ ทิวทัศน์ธรรมศาสตร์ยังงามอยู่เด้อทงไฮ่ทงนานี่พี่น้องเอ้ย <coughs> เบิ่งเป็ดเบิ่งไก่ก็ เบิ่งปูเบิ่งปลา อันนี้ก็หน้าตัวเบิดบ่นี่
นั่นน่ะ
โอ้ เอาเห็นได้ไหนคือบ่ได้หน้าอะไรให้อยู่พี่
โอ้สู้ไปของให้เขา เพิ่นหาอยู่
ปล่อยปล่อยโดนเดี๋ยวป้านี่
เดินกับหกเจ็ดมื้อนี่แหละวันที่สามเดือนสอง
เราสามเดือนสองอ่ะ มาอยู่ไฮ่อยู่นามาอยู่หัวอยู่สวนพี่น้องเอ้ยมันเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะเลี้ยงปลา อยู่นี่
ปลามาสอบกินหมดวะ
ปลา กำลังสิใหญ่เนาะปลา
นี่แกหน่อยก็เลยจะทำนี่เนาะ
เมียก็มาอยู่พี่บ่
โอ้โหไม่เป็นหนึ่งวะเนาะ
อ๋อ เป็ดไก่เลี้ยงไก่ตี อยู่นี่เนาะ เดี๋ยวนี้
มันเกิดตีด้วย
เออพ่อเฒ่าเบิ่งไก่ตีบ่
เออ
เออพาพ่อเฒ่า ไปเบิ่งไก่ตี
โอ้
ไก่ตีก็ไก่สาเนาะไก่สาก็มี
โอ้ตัวหน่อยนี่ลายพวกเรา
ไก่น้อยก็หลายโอ้อยู่สมบูรณ์อยู่ไก่อยู่แบบนี้เนาะ
โอ้อยู่สมบูรณ์เราใครอยู่
มันมี อากาศมีหยัง อันนี้เป็นไก่นุ่มไก่ดุนน้อยขึ้นไหมเนาะโอ้ตุยดีเนาะ
อืม
ไก่นี่ตุยเป็นตาหักเดียว
แต่หน่อยนี่งามหรอ
ไก่น้อยงามงามงามไก่น้อย มันมีบอนดินบอนเอวเนาะ
อืม
ไก่ก็ใหญ่ไว้เลยจะนี่พ่อเฒ่า
อืม
แข็งแห้งมื้อหน้าปลูกกุ้งใหม่ก็ยังขึ้น นี่แต่ขั้น ตัวนั้นเป็นเป็นโฮมเนาะ เป็นหัวของเฮาเนาะ
อืม
ให้มันอยู่กกไผ่ก็ยังไม่สร้างมันนั่นได้ เบิ่งไก่ ไก่หนุ่มมันเขามาดีอยู่ในขอกเนี่ย โอ้ยังเหลือตัวเดียวออกหมดละ เลี้ยงปลาเลี้ยงไก่อยู่หน้า Aoxay ก็หมักแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย มีน้ำห้วยน้ำหองไหลตามนี้นะ ลีลาเพิ่นเอิ้นปลาฟิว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  และ ปลูกผักสิขอสิไข่ แคมหัวแคมหน้าเนี่ยนะแคมน้องเนี่ยนะผักหอมผักตะไคร้ เอาไปกิน ชีวิต แบบเศรษฐกิจพอเพียง
เอาแล้วพ่อเฒ่า
เออ
น้องปลา
เลี้ยงดีๆนะไก่ตัวนี้เนี่ยไก่หน่อยตัวนี้นะ
อย่างดีๆพอเฒ่าสิมาเอาอ่ะ
เลี้ยงดีๆนะเขาก็มาเอามาเลือก
อืม
เออมาเบิ่งเอามา
มาเกลือปลา
บ่ทันใหญ่นะ
อัน
ครับนี่เนี่ยขายอะไร
เอ้ยเมื่อวานก็เอาไปขายเจ็ดตัวขายตัวเชียงเศร้าสิเนี่ย
ตัวเสียเตาอ่ะ
เออ ขายเมื่อวานเนี่ยเอาไปขายสูงไงน้ำท่าเขาเจ็ดตัว
ไปไกลบ่
เออเมื่อวานเนี่ยนะขายไก่
มาเบิ่ง เชี่ยวมันเกลือปลาเนาะ
เออ
ปลาก็ต้องสิใหญ่พี่น้องปลาเพิ่น ได้จัก อันนั้น
เดินไปหน่อยนึง
เดือนปลายเขาก็ซ้ำสามนิ้วนี่เนาะ เพิ่นมาอยู่ไฮ่อยู่สวนเพ่ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ เศรษฐกิจครอบครัว อยู่แบบพอเพียง บ่ต้องไป คิดหลายหยังหลายกับชีวิตเนาะ อยู่ไปกินไปขายเป็ดขายไก่ขายปูขายปลาไปเนาะ นี่นะพี่น้องเอ้ยนี่มีผัก มีหยังต่างๆผักกาดผัก สลัดผักหอม อยู่กินเนาะ ตามน้ำห้วยน้ำห้องนี่แหละนี่
เพิ่นเอาผู้ตู้กันนะควรเตรียมกันห่างกันหน้าตู้กันนั้นนะเนี่ยมึงมาประตูผู้เพิ่นเสียว
บ่ใส่ปุ๋ยบ่ใส่หยังเลยนี่ใส่แต่ขี้เป็ดขี้ไก่นี่เนาะพี่น้องเนาะ อยู่แบบ ตามธรรมชาติ ไอ้ตัวนี้เนาะ
เดี๋ยวเอาฟ้าเนาะ
ลูกลูกสาว
ไก่สีห้าจะน้อย
มาเอาไป
มาหน่อย
เอาไป
ไอ้ เกลือปลาไหม
ไปเอาไปเฟียไปเปลี่ยนนะ
ไปเอาป้าหนึ่ง
มาวะ
มาอยู่นี่ได้จักเดือนเลย
ประมาณสองเดือน
สองเดือนวะ
สองเดือนสองเดือนปลายหน่อยหนึ่งเลยนะ
สองเดือนปลายเนาะ พออยู่อยู่ที่
โอ้สบายอยู่พี่
เนาะไม่มีใครรบกวนเนาะ
บ่สบายอากาศดี
อากาศก็ดี
อากาศดีสนุกสบาย
อยู่ในบ้านมันอึดอัดเนาะ
บอนแคบแล้วบ่มีบอนเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
ตกน้ำเด้อบ่ต้องไปเด้อ
พี่สบาย เห็ดสวนเห็ดน้องเห็ดเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่สบาย พี่
แม่นเนาะ สถานที่ก็กว้างขวาง บ่ได้ไปหยาดสิ่งผู้หยังผู้ใด อยู่แบบ สบายสบาย เกลือไก่ เกลือละ
โอ้ โหหางบักยาว
<laughs> ลูกสาวเพิ่นดินกับหมาหน่อย อืม เอาไปเบิ่ง เพิ่นเกลือไก่เเนาะ เกลือไก่ตอนเช้า
ก็เลยกูนั่นตัวหนักดีมันไรเนี่ยนะ ไม่สูงเลย
โอ้มีแต่ไก่ตีพี่น้องหลายหลายหลาย
ว่า เนี่ย
เป็นจะได้เลี้ยงไก่ตีก็พอได้ขายอยู่บ่
โอ้เดี๋ยวขายดีอยู่
ขายดีเนาะ
ขายดี
ซ้ำนี่ตัวหนึ่งเท่าไหร่
คันเอาหน่อยมันตัวแสนหาคันเอาสิบตัวขึ้นไปมันขายตัวแสนเศร้า
แสนเศร้าเนาะซ้ำนี่แสนหาหรือแสนเศร้าพี่น้อง ไก่หนุ่มไก่เบาน้อยๆขึ้นใหม่นี่ เป็นรายได้อันหนึงเด้อพี่น้องเด้อ เลี้ยงไก่ก็ ไก่ชนเนาะไทยว่าไก่ชนราคาแพงอยู่ไทยราคาแพง เป็นอาชีพเสริม
นั้นจับเอามา
เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ด
จับเอานะ
โอ้มีแต่ตัวงามพี่น้องไก่ตี
น้องนั่นตัวไล่อันนี้เขียนเนี่ยนะเขินเขินนะ ไม่ก่อนต่อยข้า เนาะมีอีวาย
เกิดความสุข
ไปสลงนะ
ความสุข
คนมันขี่มาอยู่
ที่หาซื้อบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะความสุขความมัก ของไผของมัน
แต่มันไหนขึ้นกันมีนะมันหนาวมันไหนก้อนทีเดียวเลย
ได้จับได้บายแล้วก็มีความสุขเพิ่นว่านี่
มีตัวรวยนะ
รู้สึกมักฮัก จิตใจผูกพัน
เงี้ยเงี้ย่
มาแต สมัยพ่อสมัยแม่พุ่นเนาะ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่ไร่อยู่นานี่ บ่ว่าไผ แต่ใดแต่ไรมา
ไหนก็อ้อยแคบก็นานใส่อ้อยแคบก็ได้น่ะนะแคบนกแคบอ้อยเบิ้งก็แก
บ่ได้เฮ็ด เวียกเฮ็ดการนำผักนำรัดเพิ่นก็ เป็นประชาชนก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปูเลี้ยงปลาอยู่ไร่อยู่นาน่ะอยู่ห้วยสวนเนาะ
ผู้เจอที่จะไว้
ถ้ามักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บ่าว Aoxay แหน่เด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ ขอบใจขอบคุณเนาะที่ติดตามช่อง Aoxay เนาะ ส่วนคลิปที่ Aoxay ลงไปผ่านมานะผู้ชมซอกช่อง Aoxay บ่ยากเนาะ เข้ามาที่หน้า YouTube แล้ว search คำว่า Aoxay Aoxay เขียนคำว่า Aoxay ก็ search ปึ๊บนี่ Aoxay มันจะลิงก์ขึ้นมาเนาะ นี่มีวิดีโอต่างๆอยู่นี่เนาะ ที่ Aoxay ได้เอาลงไปเนาะ สามารถกดติดตาม Aoxay ได้เด้อ พี่น้อง ท่านผู้ชมสามารถเลือกชมได้เลยเนาะ